หลังจากที่ปรับการทานอาหารตรวจคอเลสเตอรอลมาล่าสุดเนี่ย LDL ซิเจ็ดสิบเก้า HDL เจ็ดสิบห้า ดีแบบนี้เนี่ยต้องยกเครดิตให้ สอง เรื่องนี้เลยหนึ่งก็คือซิดทานแต่พืชไม่นมไม่ไข่ด้วยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย LDL ก็เริ่มลงมาตั้งแต่เริ่มลดเนื้อสัตว์แล้วค่ะ เพราะไขมันอิ่มตัวที่อยู่ในเนื้อสัตว์นั่นแหละค่ะที่เป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เรามี LDL ที่สูง จะหลีกเลี่ยงไปทานปลาเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีนะจำได้ไหมว่าซิดเคยไปตรวจเพราะว่ากินปลาทูน่าและพบว่าตัวเองเนี่ยมีปรอทสูงซึ่งตอนนี้เนี่ยค่าของซิดกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ ใครที่ไม่เคยตรวจก็แนะนำว่าให้ไปตรวจนะคะ เพราะมันมักจะมาจากอาหารที่เรามั่นใจและก็กินอยู่ทุกวันเนี่ยแหละค่ะ ใครที่ยังไม่มีโปรโมชั่นหรือไม่รู้จะไปตรวจที่ไหนนะ ก็สามารถทักมาถามซิดได้เลยนะ อันที่ สอง คือน้ำมันอะโวคาโดที่นำเข้าจากนิวซีแลนด์ ได้มีโอกาสไปเจอกับพี่เจ้าของสวนเป็นคนไทยที่อยู่ประเทศนิวซีแลนด์ที่มีความตั้งใจอยากให้คนไทยเราได้ใช้ของดีๆนะคะ แล้วซิดก็ลองแล้วเห็นผลชัดกับตัวเองเลย ใครจะหันมาทานพืชนะคะซิดแนะนำว่าให้ตรวจสุขภาพอยู่ตลอดนะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าร่างกายของเราขาดอะไรหรือเปล่าค่ะ เช่นในช่วงแรกนะซิดก็จะขาดธาตุเหล็ก ขาดโปรตีน ตอนนี้ใช้อาหารเสริมทุกอย่างก็โอเคแล้ว ซึ่งแค่เราปฏิบัติข้อแรกนะคะ LDL ของซิดเนี่ยก็อยู่ที่ เก้าสิบสาม ซึ่งถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์เรียบร้อยแล้วนะ ได้น้ำมันอะโวคาโดเนี่ย LDL ก็ลงไปอีกเหลือ เจ็ดสิบเก้า ยังไง หารด้วยอัตราส่วนนะ เอาไขมันเลวหารด้วยไขมันดีเนี่ยแทบจะเป็นหนึ่งเลยสำหรับซิดเนี่ยคือยอดเยี่ยม ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันกับวิทยาศาสตร์ร่างกาย